สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจะพี่น้องจ๋า สูบสะได้มื้อนี้สูบปลาสูบปลานี่ไงไอ้ซ่อนนี่ ไอ้ซ่อนขึ้นมาแล้ว เอายากอยู่ดอกขี้ตมหลายแบบนี้ อ๋อปลาซิว แมนอลีเอาปลาซิวเมื่อหมก หมกใส่ผักขะแยงหน้า
เฮ้ยเหยียบป่ายัง เด้อ ห่วงปะ
ปลาผู้ปลาซ่อนน้อยขึ้นละปีนละปีนหนีละปลาคอน้อย น้ำมันแห้ง โอ้ ปลาหลายอยู่ได้เพราะว่ามันอันนั้นน้ำท่วม แต่ขี้ตมมันหลาย
แล้วแป้งว่านี่สิจับป่าให้เบิ่ง
ขี้ตมหลายปลาหลาย โอ้สิจับปลาให้เบิ่งโอ้ย
แต่พ่อบ่ได้น้ำเขาเลยเว้ยจับปลาคอบ่เป็น
ทุงแยงบ่
เอาอย่างกันลงมาโลด
เอาทุงแยงหั่นละปลาคอมันแข็งแรง เอา คุณมาจับตัวพี่
สะพอบ่ได้ผัวน้ำหมูบ่โอ้
อืม
มาเอาตัวพี่ดู
มันต้องมาใส่น้องเลยเนี่ย
ปลาคอโตซ้ำนั่นลิ้นแม่มือแม่น ปอขี้ตุ่ม
โอ้ย
ปลาซิวก็มีตัวโตใหญ่ๆ
สิได้
นี่ ปลาคอ
อ่าคือเป็นโปลิโอแท้
<laughs> หัวใหญ่
เอออีหลี
หัวใหญ่
โปลิโอ
บาทางไตมันเกิดขี้ตุ่มซื่อๆใหญ่อยู่บ่ เออวู้นั่นดิ ใหญ่อยู่สมควร มันตัวมันเกิดขี้ตมหัวมันโผล่
โอ้ย
อ๋อกุ้งก็มีได้ฮะเนาะ อ๋อปลาซิวมีแต่ตัวงามๆ ขี้ตมเพียงด่างนี่เบิ่งอรรถปลาคอแห้งมัก ปลาคอแห้งมักขี้ตมปลาเข่งฮะ เดี๋ยวสิลงไปลุยละ เดี๋ยวจะลงไปลุยหาปลาก่อน หาปลาเข่งก่อน จะลงลุยหาปลาหมอสักหน่อย หาจับปลาคอก่อนเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะเอา
โอ้มีแต่กุ้งเลยมันน้อย
เดี๋ยวจะเอาปลาให้ดูว่าได้อะไรมั่ง จะลงไปลุยขี้ตมก่อนอ๋อปลาเอากวาดลงไปเนี่ยค่ะปลาซิวเออเออเออ
มันก็โล
กวาดทางน้ำค่ะ
มันเล่นน้ำไป
อ๋อกุ้งก็มีได้ไตงมงมงมเออ
กุ้งหลายเลย
กวาดให้มันเป็นทางลงไปค่ะ เดี๋ยวสิลงไปลุย ป่าหลายอยู่มาหาขี้ตมกันหลาย กุ้งกันหลายเออลงไปตักกุ้งตักอันนี้ ลงไปตักกุ้งก่อนนะคะเดี๋ยวสิเอาอวดป่า ลงไปตักกุ้งตักปลาซิวก่อน
อากาศเถอะ
อ๋อสะอ่อนปลาซิวกับกุ้งเดี๋ยวสิลงไปตักไปก่อนเด้อเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง
โอ้ยเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยได้ iPhone กันน้ำ ตกน้ำก็บ่เป็นหยัง
ออปโป
บ่คิดรู้จักใช้ iPhone กัน
เข้าไปในร้านเขาว่าพันสอง ครับโบแมนเสียแบบอันนั้นนะประตกน้ำมาเนี่ยมันโบแมนอันเขาประกันนะ
ฟ้าเฮ็ดฟ้าวแล้วเบิ่งผู้ กว่าดอกขี้ควาย ควาว่าป่าสิขึ้นจะขึ้นสิล่ะ
ขึ้นไปละ
ขึ้นไปล่ะ
ขึ้นไปเบิดละ
เร็วๆเพลงพินมาเร็วๆมางมปลาเร็วๆ เสื้อเสื้อผ้ายันได้ทิมอยู่
โอ้มันทิมบ่ได้เด้ชุดอบุญ
โอ้ใส่เสื้อแพงมันนำได้ทางไหนเนี่ยฮะ
ชุดอบุญชุดเฮ็ดงาน อยู่ตัวเดียวเบิด
ทิมบ่ได้แล้วเสื้อทางไหน
อืม ก็ยังดีได้พอป่า
ยังพอประคออยู่บ่
เออได้เจ้าแม่อยู่ ยังได้เจ้าแม่บ่ออยู่
นะเจ้าหนองมากับ ปลาซิวนี่นะเจ้าหนอง
เออของแซ่บอยู่นะปลาซิวกับกุ้งนี่ล่ะ
เมื่อย โอ้ปลาซิวเนาะแต่กิ้งดิ่ง
เอามันละแม่ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่นี่นี่มาละแม่มาละแม่ให้ได้ขึ้นละนี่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 ดีนี่
ปลาอีเดิด
มื้อนี้เขาอบรมหยังมื้อนี้
เออ
บ่มีบ่